ครับเมื่อมีการพูดถึงราคาพื้นฐานของการประกอบพิธีฮัจญ์ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท หลายคนก็คงสงสัยแล้วครับว่าเอ๊ะ แล้วที่เราเองต้องจ่าย สองแสน กว่าบาทเกือบเกือบ สามแสน หรือคนรู้จักเราเนี่ยบอกว่าไปปีนี้เนี่ยมันประมาณ สองแสนแปดหมื่น สองแสนเก้าหมื่น แล้วส่วนต่างประมาณ หนึ่งแสน บาทจากราคาที่ทางกระทรวงมหาดไทยได้พูดไว้เนี่ยมันคืออะไรนะครับเราไปพูดคุยกับคุณดิศหรือคุณมูฮัมหมัดอาลีตอเล็บนะครับผู้จัดการกลุ่มอัตไตบูนเพื่อฮัจญ์และอุมเราะห์นะครับว่าตกลงแล้วมันมีอะไรที่เป็นข้อความระหว่างบรรทัดที่เราควรจะสื่อสารให้เข้าใจตรงกันในเรื่องนี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม
ครับกรณีที่คุณซาบิดาไทยเศรษฐ์ได้บอกว่ามีการเจรจาให้มีการลดค่าใช้จ่ายขั้นพื้นฐานลงไปเหลือเพียงประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเนี่ย ตรงนี้มีอะไรที่ต้องอธิบายให้กับพี่น้องฮุจญาตหรือว่าว่าที่ฮุจญาตในปีต่อๆไปได้ทำความเข้าใจร่วมกันไหมฮะ
ครับผมก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบเบื้องต้นแบบคร่าวๆก่อนนะครับคือค่าใช้จ่ายของการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับผมจะมีทั้งแยกแบบหยาบๆหน่อยก็คือสองส่วนหลักๆเลยนะส่วนแรกคือค่าใช้จ่ายพื้นฐานค่าใช้จ่ายพื้นฐานตรงนี้ประกอบไปด้วยค่าพิธีฮัจญ์ช่วงมาใช้ที่เราไปอยู่ที่มีนาอาราฟะห์ที่เป็นช่วงของพิธีฮัจญ์หลักๆนะครับประมาณประมาณเจ็ดวันนะครับแล้วก็ค่าประกันภัยต่างๆค่ารถเดินทางพาหนะนะครับค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับนะครับและค่าอาหารในช่วงพิธีฮัจญ์นะครับและหลังจากนั้นอีกส่วนหนึ่งส่วนที่สองซึ่งเป็นส่วนส่วนที่รองลงมาแต่ก็เป็นรองที่ไม่ไม่ไม่น้อยเหมือนกันคือค่าที่พักที่มักกะคือโรงแรมที่มักกะและมะดีนะห์นะครับอีกประมาณสามสิบวันโดยประมาณของแต่ละบริษัทนะครับผมก็ที่พักและอาหารนะครับอันนี้ยังไม่รวมเรื่องค่าทริปต่างๆนะครับทีนี้ในส่วนของพื้นฐานตรงนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายพื้นฐานที่ที่ที่พูดถึงเนี่ยคือค่าใช้จ่ายส่วนส่วนแรกเท่านั้นในการเดินทางแต่ละครั้งเนี่ยมันมันมันจะมีค่าหลักๆคือส่วนแรกพื้นฐานบวกส่วนอื่นๆคือค่าที่พักมะดีนะห์และมักกะอันนี้คือส่วนที่จะแบบทำให้ค่าใช้จ่ายมันจะมากกว่าที่ที่เป็นข่าวนะครับผมแต่ว่าแต่ต้องยอมรับว่ามีการเจรจาต่อรองจริงแล้วเกิดผลในการที่มีค่าใช้จ่ายลดลงในเรื่องของค่าใช้จ่ายพื้นฐานจริงอันนี้ต้องก็ถือว่าทำดีแล้วมากครับผมแต่ว่ายอดยอดของ รายละเอียดต่างๆที่ว่าลดมาถึงขั้น เจ็ดหมื่นกว่าบาทเนี่ยรายละเอียดตรงนี้ยังยังไม่ทราบว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างที่ทำให้ยอดลงมาขนาดนั้นเพราะว่าเท่าที่พูดคุยกับผู้ประกอบการและบรรดาพี่น้องแซ่หลายๆท่านเนี่ยรู้สึกตัวเลขมันอาจจะยังมีข้อสงสัยอยู่นะครับประมาณนี้ครับผม
ครับแล้วสองปีที่ผ่านมาในการดูแลของนายชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ยทางอัตไตบูนเอง ได้เห็นส่วนลดตรงไหนที่มันเป็นจุดที่จับต้องได้ฮะ
เอ่ออย่างอย่างเบื้องต้นคร่าวๆนะครับอย่างพี่น้องที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพัน สี่ร้อยสี่สิบสี่ คือสองปีที่ผ่านมาเนี่ยได้รับเงินคืนคนละพันกว่าบาทนะครับแต่ส่วนของปีล่าสุดปีหกหกที่ผ่านมาเนี่ยตามเอกสารที่มีการแจ้งจากกรมการปกครองเนี่ยจะได้รับคืนท่านละประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทนะครับซึ่งแต่นั้นคือเอ่อยอดเงินยังไม่เข้ามานะครับผมก็อันนี้คือทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่มันถูกลงจริงในในส่วนของตรงนั้นแต่ว่าเอ่อรายละเอียดว่ามันเป็นการคืนจากอะไรเนี่ยมันก็มีรายละเอียดที่ต้องที่ต้องชี้แจงกันต่อไปนะครับผมแต่สำหรับปีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็เบื้องต้นเนี่ย ที่มีการลดลงในเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับที่ได้รับข่าวข่าวมาแต่ก็ยังไม่เห็นเอกสารอย่างเป็นทางการนะครับว่าค่าตั๋วเครื่องบินโดยเฉพาะส่วนพี่น้องที่เดินทางช่วงท้ายเนี่ยอย่างพี่น้องที่เดินทางจากกรุงเทพที่ไปเดินทางช่วงท้ายเนี่ยจะได้รับลดการลดค่าตั๋วหมื่นกว่าบาทเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนเที่ยวบินซึ่งเที่ยวบินตรงนี้เนี่ยในการในในปีนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่แอบกังวลอยู่พอสมควรคือเดิมเนี่ยนะครับข้อกำหนดเนี่ยการที่พุทธญาติเดินทางช่วงท้ายจะเดินทางเข้ามักกะก่อนแปลว่าจะเดินทางจากกรุงเทพไปลงที่สนามบินจิดดะห์ไปนั่งรถต่อเข้ามักกะนะครับหลังจากเสร็จพิธีฮัจญ์แล้วนะครับช่วงท้ายก็จะเดินทางนั่งรถจากมาดีนะห์จากมักกะไปมาดีนะห์แล้วขึ้นเครื่องกลับจากมาดีนะห์ลงมากรุงเทพเลยแต่ปีนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงนะครับคืออ่าลงที่จิดดะห์เสร็จแล้วพอเข้ามาดีนะห์ก็จะต้องนั่งรถกลับเข้ามาที่จิดดะห์อีกครั้งหนึ่งเพื่อขึ้นเครื่องซึ่งราคาตั๋วจะถูกลง นะครับถามว่าในการส่วนลดตรงนี้มันถูกลง เยอะไหมเยอะเยอะหนึ่งหมื่นกว่าที่ถือว่าเยอะนะครับผมแต่ว่ากับคำกล่าวอ้างที่ว่าเป็นการลดแล้วครับแล้วการให้บริการเท่าเดิมอันนี้อาจจะมีอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่ในประเด็นนี้เหมือนกันอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งนะครับผมคือการเดินทางระหว่างมักกะไปมะดีนะห์เนี่ยประมาณ สี่ถึงห้าร้อย โลเนี่ยนะครับประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงเนี่ยนะครับเนี่ยคือถ้าถ้าต้องเดินทางไปกลับเนี่ยมันก็ มันก็ทำให้ผู้เยอะอาจจะเกิดความ ความล้ากันระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าอย่างอย่างเช่นอยู่มาสามสิบวันแล้วเดินทางกลับอีกเดินทางไกลเนี่ยมันก็เดินทางจากมะดีนะห์เข้าจิดดะห์แล้วขึ้นเครื่องต่ออีกแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความเหนื่อยล้าพอสมควรนะครับถ้าเทียบกับเพียงว่าถามว่ามัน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 ปกติเนี่ยพี่น้องที่ไปอุมเราะห์บางบางท่านบางกลุ่มก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับอันนี้เพื่อความแฟร์แต่ว่าถ้าเทียบถ้าในคำกล่าวที่ว่าราคาลดลงบริการเท่าเดิมอันนี้อาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ในในในประเด็นนี้นะครับ
ครับทั้งนี้ในเนื้อหาข่าวเนี่ยบอกว่าเป็นการเจรจาแค่สามปีแล้วก็จะหมดลงในปีนี้ปีหน้าต้องมีการเจรจากันใหม่แนวโน้มค่าใช้จ่ายจะเป็นอย่างไรครับ
เออคืออย่างนี้ครับเรื่องสามปีคือมันเป็นการเซ็นสัญญาระหว่างทางรัฐบาลไทยกับทางบริษัทผู้ให้บริการที่เป็นบริษัททางซาอุดีนะครับบริษัทมาชาเอ่อมามาชาริกนะครับที่เป็นเป็นผู้ดูแลเรื่องพิธีกรประกอบพิธีฮัจญ์ช่วงมีนาอาราฟะห์ช่วงนั้นนะครับซึ่งอันนี้มีการทำสัญญาไว้สามปีนะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้ผมผมไม่ไม่ไปลงรายละเอียดตรงนั้นแต่ว่าก็สามปีพอพอหลังครบสามปีเนี่ยก็มีการพิจารณาเลือกผู้ให้บริการใหม่ซึ่งตอนนั้นก็ต้องดูว่าจะเป็นจะเป็นรายใดเป็นผู้ให้บริการแต่บริษัทมาชาริกเนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่ทาง ประเทศต่างๆในอาเซียนส่วนใหญ่เลือกใช้บริการนะครับผม แล้วก็ถามว่าในเรื่องของการที่จะ อ่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องดูเป็นเป็นเป็นวาระวาระไปนะครับ พื้นฐานเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยหลักๆนะครับเรื่องของช่วงพิธีฮัจญ์คือทุก ที่เต็นท์ที่ที่พักพูดให้เป็นที่พักนะฮะทั้งที่มีนาอาราฟะห์นะครับเรื่องรถเดินทางระหว่างเมืองเรื่องรถเดินทางรถโดยสารต่างๆนะครับที่เป็นพื้นฐานแล้วก็อาหารช่วงประมาณแปดวันที่มีนาอาราฟะห์นะครับแล้วก็ตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพซาอุดิอาระเบียค่าประกันภัยนะครับผมอันนี้คร่าวๆในส่วนของแสนแสนแปดที่ที่ว่านี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในค่าใช้จ่ายหลักถ้าถ้าคุณฟัตตาได้เห็นประกาศของทางกรมเนี่ยอย่างปีที่ผ่านอย่างปีนี้เนี่ยค่าค่าใช้จ่ายเรื่องตั๋วที่มีการประกาศมาก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณหกหมื่นปลายปลายเกือบเกือบเจ็ดหมื่นเนี่ยซึ่งถามว่าราคานี้ถ้าเทียบกับอ่าถ้าพี่น้องที่เคยเดินทางไปอุมเราะห์หรือเคยเดินเคยซื้อตั๋วเองเนี่ยก็จะทราบว่าถ้าบินตั๋วบินตรงไปกับกรุงเทพจิดดาเนี่ย เฉลี่ยสองหมื่นต้นๆถึงสองหมื่นห้าพันก็น่าจะเป็นราคาที่ที่ที่โอเคแล้วถ้าสามหมื่นนี่คือแบบ แบบค่อนข้างจะมากแล้วทีนี้มันขึ้นไปถึงเกือบเกือบเจ็ดหมื่นเนี่ยถามว่าจริงๆเนี่ยถ้าแค่แก้ไขตัวนี้ได้ตัวเดียวเนี่ยค่าใช้จ่ายเรื่องฮัจญ์ก็น่าจะลดลงมากพอสมควรสำหรับพุทธยาแล้วครับแต่เนื่องจากว่ามันมีข้อตกลงระหว่างระหว่างรัฐนะครับที่ว่าจะต้องเป็นเที่ยวบินเฉพาะทำให้ตรงนี้มัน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 เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับคุณดิศครับพี่น้องถามว่าที่มันแพงเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไปทำฮัจญ์นานเกินจำเป็นหรือเปล่าไปกันทีสี่สาห้าสิบวันเนี่ยถ้ามันลดลงมาเหลือเพียงช่วงเวลาของการทำฮัจญ์จริงๆหรือว่าบวกเพิ่มได้นิดหน่อยสำหรับการไปเยี่ยมที่มะดีนะห์เนี่ยมันจะประหยัดลงได้จริงไหมฮะ
คือที่พักที่ที่ซาอุเนี่ยนะที่มักกะฮ์มะดีนะห์ในช่วงพิธีฮัจญ์มันจะเป็นมันจะเป็นที่เดียวในโลกมันเป็นห่วงเวลาในการจองบางทีการเดินทางไปสั้นกว่ากับกับยาวกว่าค่าใช้จ่ายก็พอๆกันหรืออาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำเพราะต้องมีการปัจจุบันเนี่ยการการเดินทางที่ที่เรื่องที่พักเนี่ยนะครับมันเป็นการเช่าช่วงเวลาไม่ใช่ว่าไปสามวันจ่ายสามวันไปเจ็ดวันจ่ายเจ็ดวันอันนั้นไม่ใช่อันนี้ก็ต้องตัดออกไปส่วนณปัจจุบันการเดินทางแบบแบบที่บินเฉพาะพิเศษเนี่ยนะครับทำให้คนเดินทางไปสั้นเนี่ยจะต้องซื้อตั๋วขากลับเองเพิ่มขึ้นอีกทำให้ค่าใช้จ่ายยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก อ่าฮะอันนี้คือคือประเด็นหนึ่งอะนะครับผมซึ่งซึ่งมันก็ดูแปลกๆแต่แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคือความจริงที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถามว่าราคาฮัจญ์ไทยราคาสูงขึ้นไหมสูงขึ้นจริงครับคุณฟาตาแต่สูงขึ้นประเทศเดียวไหมไม่ใช่เพราะว่าราคานี้ขึ้นทั่วโลกครับผมเคยเจอเพื่อนผมเองที่เป็นคนมาเลเซียไปฮัจญ์ปีล่าสุดเนี่ยจ่ายราคาเดียวกันแต่ที่พักเขาเนี่ยไกลกว่าแบบระดับของของอาไตบุญพักเนี่ยคือแบบพีแบบ วี ไอ พี เนี่ยเราพักหอนาฬิกาใช่ไหมครับแต่ของเขาราคาเดียวกันเนี่ยเขาพักไกลกว่าหอนาฬิกาอีก นะนี่คือสิ่งที่ที่ต้องต้องต้องยอมรับความจริงว่าปัจจุบันเนี่ยค่าใช้จ่าย ที่ซาอุดิอาระเบียราคาสูงขึ้นจริงที่พักราคาแพงขึ้นค่าใช้จ่ายค่าครองชีพอาหารของใช้ต่างๆราคาแพงขึ้นหลังจากที่มีเรื่องการเก็บภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันต่างๆมันแพงขึ้นจริงนะอันนี้ต้องยอมรับแล้วก็มันจะสอดรับกับนโยบายของทางการซาอุดิอาระเบียที่ Vision ยี่สิบเอ่อสองพันสามสิบ ที่จะ เอ่อพึ่งพาการลดการพึ่งพาการใช้น้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นฮัจญ์และอุมเราะห์ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการที่จะ สร้างรายได้ให้กับทางประเทศซาอุดิอาระเบียด้วยครับผม
ครับในมุมของอัตไตบูลเองมีข้อเสนอแนะอะไรหรือเปล่าที่น่าจะทำให้ค่าใช้จ่ายในการทำฮัจญ์มันลดลงในราคาที่เอื้อมถึงได้เพื่อที่พี่น้องมุสลิมจะได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้ง่ายขึ้นในอนาคตครับ
คือในในมุมภาพภาพรวมเบื้องต้นแบบคิดไวๆอะนะครับ คือถ้าสามารถตัวตัวแปรหลักเลยเนี่ยถ้าเห็นจากองค์ประกอบราคาค่าตั๋วเครื่องบินนี่คือส่วนหลักที่จะมีผลในการเพิ่มขึ้นหรือลดหรือลดลงในหลักหมื่นได้เลยนะครับ อีกอันหนึ่งคือเรื่องของประเภทที่พักเมื่อก่อนพี่น้องผู้ย้ายคนไทยพักค่อนข้างไกลนะครับแสนปลายๆปัจจุบันเนี่ยถ้าถามว่าราคาสองแสนต้นๆเนี่ยพักข้างพักไม่ไกลมากได้ไหมก็ยังจัดได้อยู่นะครับแต่ว่าราคาที่เกือบสามแสนเนี่ยสมมติจะเป็นการพักแบบพวกแบบ วี ไอ พี คือหอนาฬิกาซึ่งถ้าปรับลดตรงเนี้ยไปเลยเนี่ยถามว่าราคาลดลงแน่นอนแต่ว่าถ้าเราต้องดูว่าเอ่ออยากจะให้เป็นลักษณะของการที่ว่าเป็นการ range ราคาว่าที่พักโซนนี้ประเภทนี้เกรดนี้ราคาควรอยู่ในห่วงห่วงราคาประมาณเท่าไหร่เพื่อให้เกิดความเป็นการแข่งขันอย่างเป็นธรรมนะครับว่าโอเคโซนหอนาฬิการาคาควรเป็นประมาณนี้นะแต่ก็ไม่ fix ตายตัวโซนม้าลาราคาประมาณนี้นะโซนข้างวังประมาณนี้นะเพื่อให้อย่างน้อยเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคหรือพี่น้องผู้ยาในการที่จะไม่ไม่ไม่ถูกอ่านะคิดราคาเกินควรเกินไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องก็ต้องยอมรับครับคุณพตาว่าการเดินทางไประยะเวลาสามสิบถึงสี่สิบวันเนี่ยมันจะมีบริการอื่นๆเสริมพิเศษที่ทางผู้ให้บริการแต่ละท่านเนี่ยเขาจะจะให้กับพี่น้องอย่างไอ้ไต้บุญเองเนี่ยอย่างล่าสุดอย่างปีนี้นะครับเราพอเราต้องเดินทางไปกลับระหว่างเมืองสองทางเนี่ยคือขากลับต้องเดินทางรถด้วยด้วยรถจากมะดีนะห์มามาจิดดาห์เนี่ยเพื่อขึ้นเครื่องกลับเนี่ยเราก็ เพิ่ม service ของเราในการที่จะเปลี่ยนเป็นการนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงจากมักกะฮ์ไปมะดีนะห์เพื่อให้เกิดความสบายกับผู้ยับมากขึ้นแต่ค่าใช้จ่ายตรงนี้เราไม่ได้เก็บเพิ่มเติมนั่นแปลว่าการจัดการต้นทุนต่างๆของผู้ให้บริการหรือหรือแซแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันในผู้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะครับเพราะบางทีเนี่ยราคาเท่ากันแต่รายละเอียดไม่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ทางผู้ยับเองก็ต้องศึกษาละเอียดด้วยเพราะว่าเรื่องของความแตกต่างในการให้บริการก็จะเป็นเรื่องของการแข่งขันโดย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 ปกติว่าผู้ประกอบการรายใดมี service ประมาณไหนนะครับเพียงแต่ว่าพื้นฐานเนี่ยว่าโอเคช่วงการโดยโดยโดยเนื้อแท้ของฮัจญ์แล้วก็ที่พักหลักๆเนี่ยโซนแบบนี้เนี่ยมันควรอยู่ในอยู่ใน range ราคาที่เท่าไหร่เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็พี่น้องจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับอีกหนึ่งคำถามที่น่าสังเกตมากก็คือตัวเลขของผู้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพัน เศษเศษทั้งที่ณจุดพีคเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน ตัวเลขมันหายไปครึ่งหนึ่ง ในขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายมันก็ขึ้นมาเท่าหนึ่งมันมีความสอดคล้องอะไรกันยังไงไหมฮะ
ครับก็ขออนุญาตตอนนี้จากประสบการณ์ที่มีการแลกเปลี่ยนกับพี่น้องแซนและพี่น้องผู้ให้บริการนะครับก็คือที่มองคือสองปัจจัยหลักคือหนึ่งสภาวะเศรษฐกิจบ้านเราวันนี้ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ช่วงที่สดใสเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกอย่างในเรื่องของการลงทะเบียนนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยการจ่ายเงินลงทะเบียนเนี่ยนะครับอยู่ที่สูงสุดที่เคยผ่านมาประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทแต่ตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับและปีนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายงวดแรกในการลงทะเบียนที่พี่น้องผู้ประสงค์จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ต้องจ่ายให้กรมการปกครองเพื่อลงทะเบียนเนี่ยอยู่ที่คนละแสนสี่หมื่นกว่าบาทซึ่งซึ่งเหมือนกับประมาณครึ่งหนึ่งเลยครับของการเดินทางแล้วก็บางทำให้พี่น้องบางท่านเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะ เก็บเงินไม่ทันนะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ที่น่าจะเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้ พี่น้องไม่สามารถลงทะเบียนได้แต่การก็ตามเนี่ยคิดว่าน้ำหนักส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจมากกว่าเพราะว่าอย่างปีนี้นะครับก็ทางกรมก็มีการเปิดเปิดลงทะเบียนล็อตสองเข้ามาซึ่งก็จำนวนคนที่เข้ามาก็ไม่มากเท่าที่ควรครับก็น่าจะเกิดจากภาวะเศรษฐกิจเป็นหลักแล้วก็ลงมาคือเรื่องของการลงทะเบียนตรงนี้ในส่วนของงวดแรกแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นที่เกิดขึ้นนะครับผม